รอแมตติดเป็นตัวกระโปรงหน้าแล้วลากต่อยาวๆสเปรย์ไปอย่างไม่ล่วงแล้วเจอเป็นตัวลากยาวแบบนี้กระสุนบอกไม่มีวันหมดกระสุนเป็นแบบว่า infinity ตัวขาวแล้วกดใส่ไปได้หนึ่งตัดงัดมา
เราล้อผู้ร้ายหมดแล้วเป็นการล้อในของอาร์กอนมาซัสเปกเซนเดมสำหรับของโบบินเกมไปจังหวะนี้ลากยาวมาดักสะพานอินสปอร์ตไทยแลนด์ดักสะพานอินสปอร์ตไทยแลนด์
ไปเหมามาจากไจอันนะยังไงต่อดีต้องรอรับด้านหลังเขาอ้อมมาได้ยินเสียงก็ขอยิงก่อนแชงบอกไม่ให้อ้อมเนียนๆหรอกด้านหน้ายังมีคนหนึ่งรีโหลดเสร็จปุ๊บเจอด้านหน้า
เอาเรื่องนะวันนี้มาปูชิวได้แล้วของเจคอบน้องดาวเหมือนกันแล้วก็โผล่มาจังหวะนี้น้องมาเหมือนกันแล้วโซลซิได้ของแฮปปี้ไปยังไงครับและแฮปปี้โดนซ้ำเกมไปเหมือนกันไทยคอนโดนซ้ำไปจังหวะนี้ไหลเข้ามาทริคที่ตัวน็อกเยอะแล้วกันต่อพีเข้าไปจังหวะนี้
เอาหมดเหมือนกัน
กระสุนหมดในหมดโอ้โหเหลือเชื่อโอ้เสียงหลง
ไหลแล้วมาโอ้ยโซลซี่ ลูกนี้ไม่น่าพลาดนะผมเห็นชัดเจนตำแหน่งชัดเจนวินาทีชัดเจนแล้วลงไปสองอูรากี้เกือบน็อกเลยฮะเรียบร้อยฮะไม่รอดแล้วผมแล้วสเปรย์บอลโลตามจะเก็บสี่เลยหรือเปล่าสลับปืนมาเคาะเคาะเรียบร้อยเก็บสี่คนเดียว
เกียนซีและปู่ชิวผม
ยัดห้องน้ำ
ไปสเปรย์จอดนี้ปู่ชิวเก็บไปอีกหนึ่งปู่ชิววิ่งขวามาแล้วเก็บอีกหนึ่งครับผมปู่เอาจริง
เอ็นเดอร์ฟอร์สสามสิบหกจอร์ที่สี่ไปไดมาสตี้ได้มาก่อนหนึ่งน้องจะได้ของไฮมาเสียบรั่วไปมาแล้วไดมาสตี้สองดอกมาแล้วไดมาสตี้มาสามดอกไปโซลซี่เอาแล้วแกว่งเลยดาวไปแฟดได้นะของดาวเซียวครับมาอีกแล้วปูชิวได้อีกหนึ่งมาแฟดสาม
สเปรย์ ไอ้โถเขาโกงมาดิ คือมุมเขาโกงไปป้าตรงนี้ต้องลื่นนะนะถ้าเป็นตามหลักอะผมว่า
Tao nhiều pha lắm, từ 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 từ. Tao nhiều pha lắm, tao mù quá. Chưa cứu, chưa cứu, chưa cứu, một cuối, một cuối, đập chảo cho mẹ đi. Phải, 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 trái, trái, cuối, trái, cuối. Hai. Sợ đây. Sợ, nhiều kêu vậy. Hai. Má cuối, là má cuối. Một nè, mi tôiสองทีเราสอง
สวยเหลือท้ายตัวท้ายแล้วเพื่อน
ตัวท้าย ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาเลยมาหน้ากูมาหินมาเนี่ยใส่กู มาดิวะ
สวยจัดว่ะ
กูได้สี่
คนได้สี่สิบสามคิวพี่ทั้งหมดได้สี่
Dari kiri, dari kiri, dari kiri.
Oh ya, lantai dua batak. Turun tangga dia.
Itu masih nembak dia.
อยู่ขึ้นมาจากเก็บมาเลยน้องลูกแรกหนึ่งไม้ลูกแรกสิบไม้ลูกสองลูกไม้ได้โอ้ยปูชิว
ก่อนคอนเฟิร์มคิวและนูรินนูรินอภิตายที่เรียบร้อยเอเอเอ
ตามรอยแล้วที่สายได้อยู่ตรงนี้เกมโลกเลยไปมาที่โดดโลกเรียบร้อยทีที่สามเหลือจะเชื่อ